สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สส.ก้าวไกล ซัดประยุทธ์ บริหารประเทศแบบทหาร หลังสั่งสมช.แก้ปัญหาพลังงาน คิดว่าเฟคนิวส์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน นายวรภพวิริยะโรจน์ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีคำสั่งให้สภาความมั่นคงแห่งชาติ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเงินเฟ้อฟุ้ง ค่าครองชีพเพิ่มขึ้น และปัญหาน้ำมันแพง ว่าตอนแรกอ่านข่าวคิดว่าเป็นเฟคนิวส์ เพราะดูไม่น่าเป็นไปได้ในยุคนี้ ในเมื่อเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจไม่น่าจะนำกฎหมายความมั่นคงมาใช้แก้ได้ คำสั่งดังกล่าวจึงสะท้อนว่านายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไม่มีความสามารถแก้ไขปัญหา เพราะไม่มีความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจอย่างเพียงพออีกทั้งยังบริหารแบบทหาร การให้เตรียมนำเอาพรบความมั่นคงมาใช้ ไม่มีประโยชน์อะไร และกฎหมายปัจจุบันของกระทรวงพลังงานก็มีอำนาจเพียงพออยู่แล้ว ในการควบคุมเรื่องเชื้อเพลิง น้ำมันแพง แต่กลับไม่ทำอะไร นายวรภพกล่าวแนะนำวิธีการแก้ปัญหาพลังงานและเศรษฐกิจว่ารัฐบาลต้องช่วยเหลือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก่อน เพราะเกี่ยวกับการบริหารจัดการงบประมาณ โดยเน้นที่ผู้ได้รับผลกระทบมาก เช่น ผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะ ขนส่ง วิน แท็กซี่ เพื่อดูแลความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรวดเร็วเกินไป ซึ่งเป็นคนกลุ่มที่ควรได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เพราะส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตของประชาชนเป็นวงกว้าง รวมทั้งพิจารณาเพิ่มสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้มีกำลังซื้อท่ามกลางเศรษฐกิจที่ฟุบเฟ้อได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ